ไก่ทอดหาดใหญ่แป้งกรอบ พริกไทยเม็ด เม็ดผักชี เม็ดยี่หร่า คั่วรวมกันให้หอม ตอนนี้ก็ป๊อแปะป๊อแปะเลยนะครับเนี่ย ดูดิ ดิ้นดึงดังดึงดังเลยนะครับ คั่วต่อไป คั่วจนหอมดีแล้วก็เอามาใส่ครกเลย โขลกจนแหลกละเอียดเลย กระเทียม ใส่กระเทียมแล้วก็โขลกไม่ต้องแหลกนะครับกระเทียมอะ แบบนี้ ไก่นี่ก็จะใช้ส่วนน่องกับสะโพกนะครับเขาก็จะมีความนุ่ม ตอนนี้เราก็จะมาบั้งกันก่อน ให้เขาเวลาทอดจะได้สุกกันง่ายๆนะครับไม่หนา นี่แบบนี้นะครับ ตรงน่องก็ ต้องบั้งแบบนี้ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ นี่นะครับจะได้สุกง่ายๆบั้งตรงข้างๆกระดูกเขานั่นแหละ นี่โอเคเลย น้ำปลาใส่เป็น3ช้อน ซอสปรุงรสฝาเขียว2ช้อน น้ำตาลครึ่งช้อน น้ำเปล่า5ช้อน เสร็จแล้วก็ใส่เลย นี่ใส่ลงไป แล้วก็เครื่องที่โขลกไว้ใส่ไป พักหมักไว้10 นาที น้ำมันที่ใช้ทอดไก่นี่ต้องใส่เยอะๆนะครับ วันนี้ก็จะทอดในหม้อ หมักไก่ครบเวลาแล้วนะครับ สูตรแป้งกรอบนานก็จะมีแป้งทอดกรอบแป้งข้าวโพด อัตราส่วนเท่าๆกัน แล้วแต่นะครับจะกี่ช้อนก็เท่าๆกัน เสร็จแล้วก็ขยำเลย ไก่พร้อมทอดแล้ว ตอนนี้ก็พร้อมทอดแล้วนะครับ ไฟที่ใช้ทอดนี่ต้องไฟกลางนะครับแล้วก็น้ำมันต้องร้อนจัดทอดเลย ทอดจนสีเหลืองสวยงามแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้ใช้ได้แล้วพอเลยพอ หอมแดงซอยนะครับเนี่ยหอมแดงซอยก็จะมาใส่ แป้งที่หมักไก่ไว้นะครับ นั่นแหละเอามาใส่เลย แบบนี้นะครับแล้วเราก็คลุกเคล้าเลย คลุกเคล้าแล้วก็จะมาทอดต่อเลยนะครับ ค่อยๆใส่ ใส่แล้วก็คนนะครับกระจายกระจาย อันนี้เราก็ใช้ไฟอ่อนนะครับแต่น้ำมันยังร้อนอยู่ใช้ไฟอ่อน หอมแดงเราก็เหลืองดีแล้วนะครับ แบบนี้ ไก่ทอดหาดใหญ่แป้งกรอบ หอมแดงเจียวก็กรอบมากเลยนะครับ เสร็จแล้วก็โรย ใส่ไก่เลยไก่ทอด โรยยากไม่เป็นไรครับมีตัวช่วยครับช้อนเด้ นี่ ไก่ทอดหาดใหญ่พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็เป็นไก่ทอด สูตรแป้งกรอบ หอมแดงก็กรอบ หนังกรอบเนื้อไม่กรอบเนื้อกรอบก็คือแห้งเลยนะครับ ไก่ทอดหาดใหญ่ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ โอ้โห กรอบมาก นี่นะครับสูตรแป้งกรอบนานแต่ต้องทิ้งให้เขาเย็นสนิทก่อนนะครับถ้าเขายังร้อนๆอยู่เนี่ยความกรอบก็อาจจะยังไม่กรอบ โอ้โหนี่ครับหอมเจียวก็กรอบ เป็นครับครับครับโอ้ โอ้วันนี้มาแบบไม่มีข้าวนะครับ <laughs> ไม่มีข้าวครับไก่เปล่าๆเลย ฮะนี่อะไรเนี่ยอ๋อทีมงาน